โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กันในร้าน JRX Store นะครับก็ร้านนี้น้องๆขอกันมาเยอะมากนะครับว่ามีโค้ดแจกหรือเปล่านะครับวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกด้วยก็ดูคลิปนี้ให้จบละกันนะครับอ่ะมาก่อนอื่นเลยขออนุญาตสมัครสมาชิกก่อนเลยละกันนะครับก็สมัครสมาชิกง่ายๆนะครับก็กรอกชื่อผู้ใช้ให้ถูกต้องทุกคนก็เอาที่น้องๆจำได้นะครับก็น้องๆกรอกเสร็จแล้วนะครับก็น้องๆกดที่คำว่าสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ครับทุกคนก็จะขึ้นคำว่าสำเร็จนะครับก็กดโอเคไปเลยนะครับมันก็จะเข้ามาให้อัตโนมัติเลยนะครับอ่ะนะครับก็หน้าตาร้านเขาก็ประมาณนี้ทุกคนนะก็นี่ครับก็จะเป็น flash sale ทุกคนก็เป็นสินค้าราคาพิเศษนะครับก็เป็นโปรโมชั่นของเขาเนาะก็ตอนนี้เหลือเวลา 5 วันแล้วทุกคนก็ flash sale ทุกคนก็ลองมาสุ่มมาซื้อกันดูเนาะนะครับส่วนสินค้าแนะนำของเขานะก็มีประมาณนี้ทุกคนก็น่าจะมีเยอะนะทุกคนนะเดี๋ยวมาดูทีละอันดีกว่าทุกคนก็อันนี้จะเป็นกล่องสุ่มไอดีนารูโตะนะครับราคา 99 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นไอดีนักแข่งทุกคนก็ราคา 99 บาทนะครับก็ราคา 99 บาทหมดเลยเหรอนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มการันตีนะทุกคนก็ราคา 99 บาทการันตีเลยเหรอเฮ้ยน่าสนใจทุกคนนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นกล่องสุ่มชุดสควิดเกมทุกคนราคา 99 บาทนะครับส่วนต่อมานี่ก็จะเป็นกล่องสุ่ม ID แลนะครับทุกคนก็ราคา 59 บาทนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องสุ่ม ID เทพนะราคา 49 บาทนะครับต่อมาก็จะเป็นกล่องสุ่ม ID กล้ามทองนะครับราคา 49 บาทนะครับต่อมาก็จะเป็นกล่องสุ่ม ID ปืนอัพเวล7นะครับก็ราคา 39 บาทนะครับส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่ม ID หมัดทุกคนก็ราคา 29 บาทนะครับก็ถูกมากเลยทุกคนได้หมัดหนึ่งคุ้มเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นกล่องสุ่มเพชรนะทุกคนก็อุ้ยน่าลุ้นสูงสุดถึง 10,000 เพชรเลยเหรอเฮ้ยบาทหนึ่งได้10,000 เพชรคุ้มเลยนะทุกคนเฮ้ยก็ลองมาสุ่มกันดูทุกคนส่วนร้านเขานะครับก็จะมีวงล้อด้วยนะครับนี่ครับวงล้อจะอยู่ตรงนี้เลยที่คำว่าสุ่มรางวัลทุกคนนี่ครับก็จะมี 3 อย่างเลยทุกคนตู้สุ่มไอดีแรวงล้อไอดีหมัดวงล้อไอดีตึงเนาะทุกคนนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตดูตู้สุ่มไอดีแรก่อนเลยละกันนะครับโหทุกคนมีปักธงทุกคนรอบละ199 บาทนะครับก็ลองมาสุ่มกันดูทุกคนนะนี่ครับของรางวัลก็ประมาณนี้นะครับก็จะมี JX Token เสื้อไก่ปักธงค้างคาวปักธง F ค้างคาวหัวขาวปักธงนะครับก็รอบละ199นะก็ลองมาสุ่มกันดูทุกคนส่วนต่อมาก็จะเป็นวงล้อไอดีหมัดนะทุกคนนะโอ้ทุกคนโอ้ยรอบละ20 บาททุกคนมีหมัดไซตามะด้วยนี่มีหมัดแมงป่องนะหมัดไฟโลกันหมัดงูนะทุกคนรอบละ20 บาทนะครับเนี่ยของรางวัลก็ตามที่พี่บอกนะครับก็มี JX Token หมัดแมงป่องหมัดไฟโลกันหมัดงูหมัดไซตามะทุกคนโอ้หมัดไซตามะเลเลยนะทุกคนนะเลมากนะครับรอบละ20 บาทนะครับทุกคนก็ลองมาสุ่มกันดูนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นวงล้อไอดีตึงนะทุกคนโอ้ยทุกคนเฮ้ยการันตีปะเนี่ยรอบละ79ทุกคนการันตีหรือเปล่าวะเฮ้ยนี่ครับมีชุดผู้คุมสควิดเกมนะเฮ้ยนี่ชุดผู้คุมนะทุกคนนะครับแล้วก็ไอดีชุดไฮไลท์นะนี่ครับชุดผู้คุมไอดีชุดไฮไลท์ไอดีหัวบาวันไอดีหัวขาวกล้ามทองไอดีเล็กนาล็อกไอดี FF ซีซั่น1ทุกคนโหยของแร่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะทุกคนลองมาสุ่มดูนะทุกคนรอบละ79ทุกคนส่วนวิธีการเติมเงินนะครับนี่ครับเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับก็เติมง่ายมากนะครับเติมด้วย wallet ซองของขวัญนะครับก็เติมง่ายนะครับ
ส่วนโค้ดที่น้องๆตามหากันนั่นเองนะครับก็โค้ดนี้เลยทุกคนนะนี่ครับอ่ะโค้ดนี้เลยทุกคนนะครับก็จำกัดแค่12คนเท่านั้นนะครับก็รีบๆเลยนะครับรีบๆมาเติมมันเลยนะทุกคนนะอ่ะมากดยืนยันเลยทุกคนอุ้ยขึ้นสำเร็จทุกคนเฮ้ย ทุกคนได้มา100 point ทุกคนเฮ้ยรีบๆเลยนะครับก่อนที่โค้ดจะหมดทุกคนโอ้โห12คนเท่านั้นนะ เฮ้ยนะครับรีบๆเลยนะครับ12คนเท่านั้นนะทุกคน นะครับมาทุกคนมาเราสุ่มอะไรดีทุกคนเอาเป็นไอดีอะไรดีวะทุกคนการันตีดีไหมทุกคนมาเอาการันตีเลยละกันนะทุกคนนะ อ่ะมานะครับก็กดสั่งซื้อเลยทุกคนกดยืนยันเลยทุกคน อุ้ยขึ้นสำเร็จทุกคน เฮ้ย ทุกคนเฮ้ยได้มา1 ID ทุกคนเฮ้ยโอเคเลยนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตน้องไปเข้า ID ก่อนเลยละกันเนาะโอเคไป
โอเคผมก็ตอนนี้พี่ทำการเข้า ID มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ID เข้าได้นะครับก็ฝากร้าน JRX Store ไว้ด้วยละกันวันนี้พี่ขอลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ